สวัสดีค่ะ เอียดพัชรีคงปอดนะคะ ก็ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เอียดตื่นขึ้นมาลุกออกกำลังกายตอนเช้า ยืดเส้นยืดสายอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง และตกเย็นเนี่ยเลิกจากที่ทำงานก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อที่จะมาออกกำลังกาย การออกกำลังกายตอนเย็นจะเป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างหนักนะคะ เพราะว่าเป็นการออกกำลังกายของคนไข้พาร์กินสัน ที่ต่างประเทศก็ใช้กัน ลักษณะการออกกำลังกายที่ต่างประเทศก็ใช้กันในคนไข้พาร์กินสันก็คือการออกกำลังกายแบบสุดๆนะคะ วันนี้ เอียด ลองหัดวิ่ง วันนี้เอียดลองหัดเดินเร็ว เอียดทำได้นะ ทำได้ แล้วหลังจากนั้นถึงเวลากินยา เอ่อหกโมง เอายามากิน แล้วรู้สึกหนืดช้ามากจนพี่ที่เขาออกกำลังกายด้วย เขาบอกว่านั่งพักก่อนก็ได้ บอกไม่ เอียดจะทำให้ได้ ก็คือการออกกำลังกายของ คนไข้พาร์กินสันในในในต่างประเทศเนี่ย เขาเป็นการออกกำลังกายแบบสุดๆ ก็คือ ทำอะไรให้สุดเต็มที่ไปเลย ถ้าเหยียดแขนไม่ออกก็ต้องพยายามฝืนเหยียดให้สุด ให้สุดที่สุด ก้าวไม่ออกเดินต่อขาต่อขา ก็พยายามก้าวให้ถึงที่สุดเพื่อที่จะให้สมอง มันจดจำว่า ปกติของคุณเป็นคนก้าวยาวนะคะ นี่คือหลักการรักษาเขา เดี๋ยวเรามาประเมินกันต่อไป
หนึ่งอาทิตย์เต็มๆที่เอียดออกกำลังกายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองในการ ใช้ชีวิตประจำวัน ช่วงเช้าเอียดจะมีการยืดเส้นยืดสาย นะคะ ยืดเส้นยืดสายของ การคลายกล้ามเนื้อ กำเหยียดกำเหยียดตอนเช้าประมาณครึ่งชั่วโมง การสื่อประสาทจดจำว่าเราก้าวยาวได้นะคะ นั่นคือหลักการออกกำลังกายของคนไข้พาร์กินสันในต่างประเทศ เพราะฉะนั้น มือจากที่เหยียดไม่ค่อยได้ จะต้องออกไปให้สุด ออกกำลังกายให้สุดนี่คือ เป็นอะไรที่ ลองฝืนดูมาหนึ่งอาทิตย์ กินยาหกโมงบางทีมันก็กินยาทุ่มหนึ่ง กินยาหกโมงเหยียดฝืนยืด ฝืนก้าวยาวๆ แล้วฝืน ฝืนทุกอย่างที่พาร์กินสันก็เป็น นะคะ ก็ฝืนอยู่ไม่ถึงสิบห้านาที เหยียดกลับมาเหมือนเดิม เหยียดกลับมา activity ได้เหมือนเดิม แล้วก็พูดพูดไม่เชื่องช้า คล่องขึ้น เอียดคิดว่าการออกกำลังกายมีผล และก็มีประโยชน์กับเอียดพอสมควร เพราะฉะนั้นเอียดต้องมีวินัย มีวินัยเข้าใจคำว่าวินัยไหมมีวินัยในการดูแลตัวเองเอียดต้องกลับบ้านอย่าง smart นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้เอียดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ